เอาพี่น้องเอาเออวัวกับลูกชายพี่น้อง เอามาบวชด้วยกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้เออ บ่ได้ไปหน้างานกัน เบิ่งคลิปเก่าแล้วก็ เต้นตามลูกชายค่ะเออ โอ้อะอะ อะเออ เอาเอาเอออาเจียเซียลูกชายกันดีพี่น้องเอามามากดกดหัวใจเอาร่างใจก่อนเด้อพี่น้องเด้อเออ เอาคลิปเต้นลูกชายเต้นให้มึงเลิศๆเลยค่ะพี่น้องขาเอามึงละแม่เออ เป็นได้ไหนพี่น้องแอร์หกจี ห้าจี หกจี พี่น้องเออ เลิศบอบัดนี้ค่ะ เรื่องเต้นยืนหนึ่งค่ะคือต้าวหยองนะคะพี่น้องขาเอออะไรแม่ตึ้งตึ้ง ตึ้ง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  โอ้ยถูกใจก็หลายพี่น้องถูกใจก็หลายเออ เป็นได้ไหนพี่น้องเลิศบอบัดนี้ค่ะเออ เจ๊ก็อยู่หน้าห้านเด้อค่ะอืม อ้าวพี่น้องเป็นได้เลิศบอผู้ใดมาเมืองแล้วกดหัวใจในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนะจ้าเออ เออม่วนม่วนพี่น้องดูดิเฮ็ดงานมาเมื่อยๆแล้วก็มาเมืองคลิปต้าวหยองเต้นต้าวหยองเต้นแล้วก็มาเฮ็ดคลิป ให้พี่ให้น้องเมืองก็มีความสุขแล้วพี่น้องเออ อืม โอ้ยมากหลายมากหลายมากมากหลายมากลูกชายเต้นพี่น้องอืม เอาผู้ใดมาเมืองละหัน กดหัวใจเด้อเด้อถ้าถูกใจเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้พร้อม กดไลค์กดแชร์นำเออกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดการเคลื่อนไหวค่ะเอออะไรแม่ เออเออ โอ้ย เอาอย่าลืมอย่าลืมกดหัวใจให้อย่าลืมกดติดตามพี่น้องกดไลค์กดแชร์พร้อมกดกระดิ่งพร้อมนะคะกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ